วันนี้ผมขอยิงไปที่เบอร์หนึ่งนะครับ เรื่องประเด็นนะครับตามที่ผมได้ยินฟังมาเมื่อกี้นี่นะครับท่านขาดอีกประเด็นหนึ่งกับการทำงานของท่านนะครับประเด็นของท่านที่เป็นสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือว่าครับอำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำพูใช่หรือไม่ครับ และอยากถามต้นสังกัดของท่านว่า อุดมการณ์ของพรรคของท่านตกลงรังเกียจการปฏิวัติรัฐประหารหรือสนับสนุนผลพวงของพวกเผด็จการขอบคุณครับ
ค่ะขอค่ะ เดี๋ยว ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนะคะขอสงวนสิทธิ์ตอบนิดนึงนะคะค่ะ
แต่ปรากฏว่าคนที่ถามผมเนี่ยนะครับ คนหนึ่งจะลงสอบจพรรคเพื่อไทยนะครับ อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งนะครับ เคยเป็นรองนายกสมัย สิบสอง ปีที่ผ่านมานะครับ โอเคนะฮะ เดี๋ยวขอตอบกันที่หลัง ก็เป็นเพื่อนกันแหละก็เคยอยู่ด้วยกันนะครับ ท่านเป็นสจผมก็เป็นสทน่ะเมื่อก่อนนะครับ เอาเรื่องแรกนะครับ ผมผมเอาเรื่อง
ต่อสู้กันมาขนาดไหนพี่น้องชาวอำเภอหนองหานเสียชีวิตไปกี่คน พี่น้องเสื้อแดงตายไปเท่าไหร่ถูกไหมครับอยู่ดีๆจะให้ไปจับมือกันแล้วบอกว่าโอ้ชีวิตนี้เรามีความสุขแล้ว คิดเลยครับว่าเราจะทำอย่างนั้นได้ไม่มีทางโดยเด็ดขาด งั้นให้พี่น้องทุกคนสบายใจนะครับพรรคเพื่อไทยไม่มีทางไปร่วมรัฐบาลกับ ทหารโดยเด็ดขาด สบายใจไหมครับได้อย่างนี้
เรื่องเหล่านี้มันเป็นการใส่ร้ายป้ายสีกันแล้วเตรียมกันมาถามครับ มันต้องแฟร์ต่อกันนะครับ เรื่องพวกนี้นะครับ
นะครับผมจะชื่นชมนะครับ มามานั่งนี่สิครับมานั่งนี่มานั่งนี่อยากดีเบตมานั่งนี่ครับมา
ค่ะค่ะ เดี๋ยวรออีกหนึ่ง
มา